คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณในตอนนี้อามาดูอะไรที่เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้เขาอยากจะได้ยินจากคุณว่าคุณน่ะยังอยากที่จะมีเขาในความสัมพันธ์ยังอยากที่จะเดินทางไปในความสัมพันธ์กับเขาและ ต่อให้แบบว่าบางคนบางกรณีที่อาจจะไกลกันเนี่ยค่ะนะคะหรือเขาไกลกับคุณและยังไม่ได้มาเจอกันเนี่ยนะเขาก็อยากจะได้ยินจากคุณว่าคุณน่ะคุณยังรอเขาอยู่ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามคุณรอให้เขาเดินทางมาหารอไหวไหม ถ้านานไปก็ไม่ไม่ไม่โอเคนะอืมแล้วอะไรที่เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้อุ๊ปส์ อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณในตอนนี้เขาอยากได้ยินจากคุณว่าคุณน่ะ ยังยังคงไม่ยอมแพ้ไม่หมดหวังในความสัมพันธ์นี้ยังคงมีหวังนะคะและอีกในหนึ่งนะคะ เขาอยากที่จะได้ยินจากคุณว่าคุณน่ะพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจคอยเป็นความหวังให้เขาอยู่เสมอต่อให้เขาแบบจะไปเหนื่อยกับภาระหน้าที่การงานการเงินความชอบต่างก็ตามแต่คุณจะไม่ไปไหน <laughs> อะไรที่เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้นะจ๊ะ เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้ว่า คือ บางคนเนาะอาจจะแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยบางคนก็เสียน้ำตา มาแล้วไม่รู้กี่ลิตรด้วยแหละ แต่เขาก็ยังอยากจะได้ยินจากคุณเนาะไม่รู้ยังอยากจะได้ยินอีกหรอ ว่าต่อให้คุณเศร้าหรือเสียใจขนาดไหนเนี่ยคุณก็จะไม่ยอมปล่อยเขาไปหรือคุณจะไม่ยอมเดินหายไปจากเขาแน่นอนนะคะจ้ะ ป๊าด อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณในตอนนี้ ลมอย่ามาสิ เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้นะคะคือไม่ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ หรือระยะทางของคุณกับเขาบางคนไกลไง นะคะความรู้สึกที่คุณมีให้เขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะยังคงเป็นเขาอยู่เสมอ ตายตาย อะไรที่เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้ เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้ก็คือคุณน่ะเข้าใจเขาคุณอาจจะแบบว่าแสดงถึงว่า คุณเข้าใจเขานะว่าตอนเนี้ยนะคะเขาอาจจะมีภาระหน้าที่การงานการเงินความรับผิดชอบในการที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแล้วก็คุณนะคะพร้อมที่จะเคียงข้างเขาเนาะคอย support อยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้อืม อะไรที่เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้ก็คือ ไม่ว่าอย่างไรนะคะ คุณก็ ไม่คิดที่จะไปไหนหรือไปกับใครนะคะ คุณยังมีเขาที่คุณน่ะ จริงจังและชัดเจนนะคะ เออ แล้ว คุณพร้อมที่จะนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่จับต้องได้สำหรับเขา แล้วก็ต่อให้บางทีอ่ะ คุณอาจกับเขาอาจจะมีเรื่องเข้าใจกันบ้าง ไม่มีก็ไม่เข้าใจกันบ้างอะค่ะ คุณก็พร้อมที่จะไกล่เกลี่ยพูดคุยรับฟังประนีประนอมอย่างมีเหตุและมีผลนะคะ อืม คุณ คุณจะไม่ตัดสินเขาน่ะ เออ ใช่ คือไม่ว่าอะไรก็ตามแต่คุณจะไม่ตัดสินเขานะคะ คุณจะ คุณจะคุยกับเขาอย่างมีเหตุและมีผลประมาณนี้นะคะ อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณในตอนนี้นะคะ ถ้าเธอเหนื่อยนักมาพักใจที่ฉัน ประมาณว่าคุณพร้อมที่จะเป็นที่พักใจให้กับเขา ให้เขารู้สึกว่า ต่อให้เขาไปเหนื่อยที่ไหนมา คุณยัง เขายังมีคุณที่เป็นพื้นที่ปลอดภัย อืม อะไรที่เขาอยากจะได้ยินจากคุณในตอนนี้นะคะ เขาอยากจะได้ยินจากคุณก็คือ คุณ confirm กับเขาว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตคุณนะคะ อืม แบบว่าทำให้เขารู้สึกถึงความ proud อะไรเงี้ย แล้วว่า แสดงว่าคุณเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในตัวเขาด้วย ประมาณนี้ อืม